ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าทำไมถึงไม่รู้เล่าฝึกก็ฝึกไม่ฝึกก็คือไม่ฝึกสิ
คืออาจารย์อาฉันน่ะหลังจากที่เขาไม่สบายก็ลืมวรยุทธ์ไปหมด แต่มีอยู่วันหนึ่งนั่งกินเหล้ากันจู่ๆเขาจำขึ้นมาได้แล้วก็เลยถ่ายทอดให้กับฉันน่ะ
งั้นก็ได้ฝึกกันสิ
ที่แย่คือเช้าวันที่สอง อ๋อ อืม
ตื่นแล้วเหรอ
อืมเมียจ๋าอืมโอ้ยเมื่อคืนหลับสบายจริงๆแต่ยังฝันด้วยฝันว่าพ่อของเธอน่ะถ่ายทอดวิชาหมัดตั๊กแตนเมาให้ฉันหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ความฝัน
อืม
เมื่อคืนเนี่ยพ่อฉันจำวิชาหมาตั๊กแตนได้หมด นายกับพ่อสองคนเอาแต่ฝึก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 สุดท้ายพ่อกับนายเมาหลับไปเลย
ไม่มั้งฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มีทาง ก็เมื่อคืนนี้นายฝึกได้ดีมากเลยนะ
อย่างงั้นเหรองั้นเราไปถามพ่อเธอนะอืม อืม เออเออเออพ่อตาเออสิ่งไหลบอกว่าเมื่อคืนพ่อถ่ายทอดวิชาหมัดตั๊กแตนให้ผมแล้วเออแต่ ผมจำไม่ได้เลย พ่อตา เฮ้ยพ่อตาเฮ้ยพ่อตาพ่อตาเออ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 
พ่อ พ่อ
เออ
พ่อ
เออ
พ่อ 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 พ่อ
แล้วหัวหน้าเป็นหมาตั๊กแตนเมาหรือเปล่าล่ะ
เออเรื่องนี้ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ
งั้นที่ไปก็เสียเที่ยวเท่านั้นเองสิ
ไม่ใช่เสียเที่ยวแย่กว่าเสียเที่ยวอีกที่มีกอเอียะติดตัวมาแผ่นหนึ่งด้วย
เอา
ถัง
อืม
ทำไมคุยกันนานจัง
เออออกมาเจอไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆหรอกอืมอืม
เอา ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
เมียฉันเองชื่อสิ่งไหล เห็นอย่างเรียกพี่ลาปาดิ
พี่ละปา
ไม่ต้องหรอกเรียกพี่ปาเฉยๆก็ได้อะนะ
เออ
พี่ปา
อืม
อาซอ
ช่วยเรียกอาซออีกทีได้ไหมะชอบฟัง
อาซอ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 
อืม
ร้ายกาจจริงๆนะลูกพี่
อืม ไม่เท่าไรหรอกเสือเฉือ
เรื่องมันยาวอ่ะตอนนี้ผมต้องรีบกลับไปที่ย่างหาดแล้วอ่ะ
อะไรนะไปย่างห่านเหรอ
ไปเถอะแล้วจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยไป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 เกาะเกาะติดเป็นแทงเมโอ้โหเกาะติด
อืมจ้ะ
บอกมาสิผมควรทำยังไงอ่ะ แนะนำไม่ได้ใช่ไหม
นี่นายจะทิ้งเสี่ยวฉือเหรอ
ก็ไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วคู่แฝดนั้นทำยังไง
เสร็จแล้วปะ
เอาเฮ้ยนายมาได้ไงเนี่ย
อ่ะเออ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 
สังถัง
เออเออ
คนคนนี้ใครอ่ะ
อย่าเรียกฉันว่าถังๆได้หรือเปล่า
งั้นเรียกว่าสามีน้อยดีหรือเปล่า
ไม่ดีแล้วใครเป็นสามีหลวงอ่ะ
ก็ฉันอยากเรียกแบบนี้นี่นา นายรังแกฉันน่ะ
เอาละละอยากเรียกยังไงก็เรียกไปก็แล้วกันฉันเป็นสามีน้อยภรรยาน้อยตรงนั้นมีของขายเยอะแยะเธอไม่ได้ไปซื้อของหน่อยเหรอให้สามีน้อยคุยธุระก่อนดีไหม
ก็ได้เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้กินนิดหน่อยนะนิดนึง
ซื้อเยอะๆเลยไม่ต้องประหยัดให้ฉันหรอกไปเลยซื้อเลยไปเถอะไปเออไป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 โอ้ย
ฉันไปนะ
คิดไม่ถึงว่าเหมยกุ้ยจะแต่งงานกับคนอื่น ส่วนนายก็มาแต่งงานกับมู่ตันเรื่องของวาสนามันก็พูดยากนะ
เออจริงด้วย
อืม
ที่ฉันมาคราวนี้ก็เพื่อเชิญพวกนายไปร่วมงานฉันน่ะ
แล้วเจอเสี่ยวฉีหรือเปล่าล่ะ
เจอเธออยู่ที่กัวซื่อเทียนเซียงอาจจะคิดถึงนาย ผอมไปมากเลย
อืมฉันต้องขอโทษจริงๆนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก เพราะทุกอย่างที่นายทำก็เพื่อแก้แค้น แต่ทิ้งเสี่ยวฉือไปแบบนี้ คิดว่ามันคุ้มค่าเหรอ
ฉันก็ไม่ได้บอกจะทิ้งเธอนี่นะ นายก็รู้นิสัยฉันฉันจะทำอะไรถ้าคิดแล้วไม่เสียใจอีกหรอก
ฉันคิดว่านายควรกลับไปอธิบายให้เธอฟัง
ฉันจะไปไม่ได้ยังเหลือสามท่าสุดท้ายไก่บินห่านเดินไก่ตามห่านนำไก่ห่านประสานยังไม่เรียบร้อยเลย
อืมไม่ต้องหรอกฉันว่าตอนนี้นายก็เรียนมามากพอแล้วแค่นี้พอใช้แล้วล่ะ
ในสมองคนอย่างฉันไม่มีคำว่าพออีกสองวันอาจารย์จะให้ฉันแต่งงานสามท่านี้จะเป็นของขวัญแต่งงาน
ฉันว่านายควรจะรีบไปตอนนี้เลยปะ
เสี่ยวลาปา นายตั้งใจจะล้างแค้นน่ะมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าเพื่อคนที่ตายไปแล้วทำให้คนเป็นลำบากเนี่ย นายคิดว่ามันเหมาะเหรอ
อืม
ได้ งั้นฉันจะกลับ
อืม
อืม <laughs> ต้องแบบนี้สิ
นายไปก่อนเดี๋ยวตามไปทีหลัง
ได้ฉันกลับไปคราวเดียวจะไปบอกข่าวเสี่ยวฉือ จริงสิงานฉันน่ะนายต้องมาให้ได้นะไม่อย่างนั้นฉันตายตามไม่หลับแน่
อืม
เฮ้ย
อืม
ฉันจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วอย่าพูดจาแบบนี้อีกเหรอไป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 กลับไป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 
อืม <laughs>
อืม
อืมคืนนี้เที่ยงคืนไปรอที่ประตูเมืองนะ
ไม่ต้องหรอกหัวหน้าไปก่อนผมต้องไปทันถั่วแดงแต่งงานแน่นอนเลย
อืมได้
สามีน้อ
ฮะ
ย
หา
พวกเขาลดราคาถูกๆทั้งนั้นก็เลยซื้อมานิดหน่อยคงไม่ว่าฉันนะสามีน้อย
ไม่ใช่นะ
อ๋อเชิญทางนี้แหละครับ
รบกวนจริงๆที่อุตส่าห์เดินทางไกลมาเพื่อจะมาร่วมงานด้วยเนี่ย
<laughs> เกรงใจไปแล้วถ้าหากงานสำเร็จคุณจะได้เป็นคนสนิทของหยวนซื่อข่ายอย่างพวกเราน่ะเทียบไม่ได้หรอก
เชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
<laughs> เออ
เออไม่ทราบว่าท่านประธานาธิบดีให้พวกคุณส่งเงินมาหรือเปล่าครับ
เอ๊ะคุณพ่ออย่าเสียมารยาทนักสิ
โอ้แหมขอโทษด้วยผมใจร้อนไปหน่อย <laughs> พวกเรากำลังรอเงินที่จะไปคืนธนาคารนะครับความจริงผมก็อยากจะคุยกับคุณอันปังเรื่องนี้พอดี ท่านประธานาธิบดีต้องการเงินจำนวนมากเพื่อชักจูงพวกข้าราชการทุกอย่างเราก็จะเรียบร้อยคิดไม่ถึงระหว่างนี้จะเกิดเรื่องไม่คาดคิดทำให้เสียเงินไปเป็นจำนวนมาก
นี่คุณหมายความว่า
ตอนนี้พวกเราไม่สามารถใช้หนี้ให้คุณได้แล้วนะ
อีกอย่างหนึ่งพวกเรายังหวังว่าคุณอันปังจะเห็นกับงานใหญ่ช่วยเหลือพวกเราด้วย
เฮ้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนแล้วถ้าพวกเรามีคงจะไม่ต้องขอคุณแล้ว
พวกเราเข้าใจความลำบากของคุณแต่งานใหญ่ของเราเนี่ยถูกวางไว้แล้วจะผิดพลาดไม่ได้ หวังว่าคุณอันปังจะสามารถช่วยพวกเราได้นะ
แต่ว่าพวกเรา
คุณพ่อ ต้องการเท่าไหร่ล่ะ
<laughs> ต้องการเงินเท่าไหร่
คุณลีผมจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยนะ
คุณต้องการเงินถึงได้มาหาผมถ้าจะให้ผมทำงานผมคงช่วยไม่ได้แต่ถ้าคุณต้องการยืมเงินผมผมก็ต้องมีความสำคัญมากใช่ไหม
ผมต้องการเงินจำนวนห้าแสนเงินสด
ห้าแสนไม่ใช่น้อยนะ
มีปัญหาไหม
เออ ตอนนี้ผมไม่มีเงินสดมากขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไร ผมจะแจ้งกับคุณลาตูเขาต้องส่งเงินมาแน่
เขาจะยอมเหรอ
<laughs> เขาไม่เคยปฏิเสธผมคุณไม่ต้องห่วงคุณก็เขียนสัญญาเงินกู้ไว้แค่นี้ก็หมดเรื่อง
แล้วต้องกำหนดเวลาคืนด้วยไหมเพราะผมไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะคืนเงินให้กับคุณได้นะ
อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณก็แค่เขียนนิดหน่อยแล้วก็เซ็นชื่อก็พอแล้วร้อยขบวนเรือของเราได้เงินมาคุณก็คืนก็ได้ยังไงเงินของคุณลาโตก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องลังเลหรอกนะฮะ
ขอบคุณคุณมากนะ
อืม
ถ้างั้นผมจะเขียนสัญญาให้คุณเดี๋ยวนี้เลย
ดีดีไม่ต้องคิดมาก
เอาอย่างนี้นะแต่จะเชิญเสี่ยวหลาปามาร่วมงานแต่งงานของเราด้วยทีนี้เธอกับเสี่ยวหลาปาก็จะมีโอกาสคืนดีกัน
ไม่ต้อง
นี่ทำไมไม่ลองดูก่อนล่ะ ถ้าหากเขามาแสดงว่าเขาอะยังชอบเธออยู่ เพราะฉะนั้นเธอต้องให้โอกาสเขาหน่อยสิ
เสี่ยวหลาปาบอกว่าจะกลับมาหาเธอเขาไม่เคยลืมเธอเลย
ก่อนที่ฉันจะเจอนาย ฉันไม่รู้ว่าอะไรคือรักแรกพบ
ทำไมเธอถึงได้ชอบฉัน ขอให้ยั่งยืนชั่วฟ้าดินสลายไม่ใช่มั้ง หน้าตาเธอเป็นยังไง ยังมองไม่ชัดเลยอ่ะ
งั้นนายก็มองเลยสิ สวยหรือเปล่า
สวยมาก
แล้ว จมูกล่ะ สวยหรือเปล่า
ๆอืม มันสวยมากสวยจริงๆเลย
原来当两颗心串联成线，谁也不能为
ฉันขอโทษยกโทษให้ฉันนะฉันไม่เชื่อเธอจะกล้าเทได้อะ ฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่า สิ่งที่ฉันทำให้เธอน่ะ มันมีมาก มันมีมากเหลือเกิน
เอ๊ะ
เสี่ยวชื้อที่จริงฉันรักเธอมาก โลกนี้ไม่แน่นอน เราควรจะถนอมทุกวันทุกวินาทีเอาไว้ไม่ใช่เหรอ ฉันจะบอกให้นะช่วงชีวิตฉันเนี่ย มีหัวใจดวงเดียว มีเมียคนเดียว แล้วก็มีความรักครั้งเดียวนั่นก็คือเธอ เสี่ยวหลาปาขอสาบานต่อฟ้า ช่วงชีวิตของฉันจะจับมือข้างนี้ไปตลอดกาล
รับทราบ ต้นอธิษฐาน ตอนนี้แกเป็นความหวังเดียวของฉัน ขอร้องล่ะ ขอร้องช่วยฉันด้วย ฉันรักเสี่ยวละปาเพียงคนเดียว
当你流着泪幸福的
ทั้งเมื่อก่อนตอนนี้หรือว่าอนาคต
脸，
ฉันขอร้องล่ะ
所有的苦都变成了甜。
ขอร้องให้เขามาอยู่ข้างตัวฉัน
原来，
ขอร้องล่ะ
当两颗心串联成线，谁也不能为爱划线。哦，我给你的爱无际无边，如果非要在爱你之间加上一个时间设限，还要再说够一万遍，
จริงๆเหรอ นายได้ยินฉันจริงๆเหรอ
我爱你永远。
ขอบคุณ วู้
เจ้าเฮ่ออันปังเราแค่กดดันนิดหน่อยไม่เพียงจะเอาเงินมาให้เราแต่ไม่รู้มาเอาเงินมาจากไหนอะสิ
เขากล้าได้กล้าเสียกับพ่อเขาสิ
อืมฉันว่าอำนาจที่เขาอยากได้คงมากกว่าพ่อเขาแน่เลยอืม
อืม อืม อืม
ก็ได้ ฉันเอาอันนี้แหละ
หมดแล้วมาใหม่นะ
ขอบคุณ
ผู้หญิงที่เคยอยู่กับเสี่ยวหลาปาคนนั้นนี่
หรือเขาจะกลับมาแล้ว
อืม
ไม่ได้นะเสี่ยวฉือคิ้วเธอเข้มเกินไป
ดูสิฉันว่าเธอเขียนอ่อนเกินไปนะ
ไม่นะ
โธ่เอ๋ยพวกเธอเลิกทะเลาะกันสักทีเดี๋ยวฉันเขียนเองเอ๊ะ
เฮ้ย
รองเท้าฉันล่ะ
หืมอ๋อ
ไม่เห็นรองเท้าเลย
หืม
โธ่เอ๋ยก็ใส่อยู่นี่ไงไม่ใช่
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
เฮ้ยสวรรค์ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วนะเนี่ย นี่
หืม
ดูสิเธอสวยแค่ไหนดูฉันตอนนี้สิถ้าศิลปะเห็นเขาจะทิ้งฉันหรือเปล่าโธ่เอ๋ยคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยมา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 เธอนั่งลงนะฉันจะแต่งหน้าให้เธอเองอืมไม่ต้องห่วงนะเขาต้องมาแน่
ฮะ
น่าเกลียดมากใช่ไหมโอ้ย
นี่ถั่วถั่วแดง ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยทำไมเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้ เมื่อกี้ฉันรู้สึก หน้ามืดไปวูบหนึ่ง มือกับเท้าชา ใจเต้นแรงมากตังเม
โอ้
ฉันว่าวันนี้ไม่ใช่วันดีแน่เลย ฉันว่า ยกเลิกงานเถอะ
ยกเลิกงานจะบ้ากันเหรอเมื่อวานฉันไม่ได้กินข้าวทั้งวันเพื่อจะมากินมื้อนี้โดยเฉพาะ
นายไม่ต้องเสแสร้งนายกำลังตื่นเต้นไปจะแต่งงานไม่มีอะไรน่ากลัว
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่นะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม
อ๋อ
ก็รู้สึก ใจเต้นแรงมาก
เฮ้ย
โอ้
รู้สึกมันเต้นแรงเป็นพิเศษนะ
อุ้ย
อืม
เฮ้ย
แย่แล้วจะเริ่มกลัวเขาแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปสนใจอาหารไปเลย
เออไปไป
เนอะไปไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไปไป
เฮ้ย
ไป
ไปไป
อย่า
ไปไป
ไป
อย่าจะบ้า
ไปไป
เออไปเถอะนะไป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 อืมเออ
เสื้อผ้าจะเสียทรงหมดอะโถ่เอ้ย
อ่ะเออ
เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
ฉันไปเองก็ได้
เออ
เฮ้ยมันต้องแบบนี้
เออ
ว่าไงทุกคน
สิ
อืม
ฉันเท่ไหม
เออ
นี่นายจะแต่งงานมันต้องอย่างนี้มีอะไรน่ากลัวอีกอะฮะ
ใช่ใช่แม่
เออไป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 
ลูกเล่น
ขนมเปี๊ยะขนมโกตังเม
ครับครับผม
ครับครับ
ฉันขอประกาศว่าฉันจะแต่งงานแล้ว
เย้
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดีดีดีไปเลยไปไปเลยแต่งงานเนอะ
ไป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  เออ เออ
อืม
อืม
อืม ขอแสดงความยินดีด้วย อืมเฮ้ย มันมาได้ไง
มาแล้วมาแล้ว
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าจ้า
อันนี้
อ่าทางนี้ต้องติดอะไรอีกไหม
แขกทุกท่านคะเจ้าสาวมาแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อมาแล้วเจ้าสาวมาแล้วอุ้ยอยู่ในชุดสีเหลืองสวยเชียว
อ๋อ โอ้ โอ้
สวยจริง
สวยมากเลย
ตาบอดสีอะดิสีขาวบอก
อืม
ๆไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าสาว
สีเหลือง ไปดูม่าน
เออ
สวย
เขาดิ
เหรอ
ไม่ได้นอนนี่
อืม
เห็นฟ้าเหลืองอ่ะ
ดีไม่บอกสีแดง
อืม อ๋อ สวยนะ
สวยจริงๆ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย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 
สวยมาก
ถ้าหากพี่หลิวเรียกฉันแต่งงานก็ดีนะสิ
ถึงจะมองไม่เห็น แต่ฉันเชื่อว่าพี่หลิวต้องอวยพรให้เธอแน่อืม
อืมอืมอืม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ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 
อืมชอบ
อืม
เอ๊ะถึงเวลาแล้วนี่นา
เจ้าสาวก็สวย
ทำไมพวกเขายังไม่มาอีก
ใคร
อืม
อืม
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ฮะ
อืม
หัวหน้าถังพวกคุณมาแล้วเหรอ
อืมอืมยินดีด้วยนะยินดีด้วย
เซลป้าล่ะ
เออเขาบอกว่ายังไงก็ต้องมาคิดว่าคงกำลังมามั้ง <laughs> พอดีไม่ได้อยู่ด้วยกัน อืม เฮ้ยอืมเฮ้ย เฮ้ย ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะ
เฮ้ย
มา
นะ
เฮ้ยจะ
อะ
ไอ้หนู
อะ
เฮ้ย
อะ
เย้ อ่า เฮ้ยเฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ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 
นี่แน่หลังหน้าตีหลังหน้าตี
ใครใครตี
โอ้โห
ไอ้อืดเนี่ยเออ เออ เออ อืม
เยี่ยมเลยยากยากอะไรเย้
เฮ้ย อะ
เฮ้ย เย้
เย้
เฮ้ย
ยะ
เฮ้ย
เออ
อะ
อืม
อะ
โอ้ย
อะอะ
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อบอกมา
อะ
เสี่ยวเราปลาอยู่ที่ไหน
รู้อยู่ที่ไหนแต่ไม่บอกหรอก
เขาไม่ได้ติดต่อกับเราพวกเราไม่รู้เขาอยู่ไหนอะ
ใช่ใช่
ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ บอกมา เสี่ยวลาปาอยู่ไหน
ถึงฉันรู้ฉันก็ไม่ยอมบอกเด็ดขาดเลย
เขาไม่ได้ติดต่อกับพวกเราพวกเราไม่รู้อยู่ไหน จริงๆนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาไง
ว่าไง
ไอ้พวกเรา
ใกล้กันมาแล้ว
เฮ้ยพวกนายหนีไป
อะไร
เย้
เฮ้ยแดงเฮ้ย แดง
เฮ้ย
แดง
หนีไปสิ หนีไป
ไปไปไป
เร็วเข้า
หนีไป
ไปเร็ว